สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel เสรีกางไพ่นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาดูดวงของคนที่เกิดวันทั้ง 8 กันเป็นดวงประจำเดือนมกราคม 2567 เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์ เรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภจะเป็นยังไงกันบ้าง มีเรื่องอะไรที่พวกคุณต้องระวังไหมและมีสิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับพวกคุณบ้างหรือเปล่านะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆและคลิปต่อๆไปให้เสด้วยนะ การดูจะเป็นการดูแบบ general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยก็ได้เพราะว่าเสเปิดไพ่แค่กองเดียวเนาะ ให้ทุกคนตั้งจิตให้นิ่งนะคะ สิ่งไหนที่ไพ่อยากจะบอกก็ขอให้ไพ่สื่อออกมา เสจะขออนุญาตเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้ คนวันอาทิตย์เนาะ Seven of Cups Four of Swords Four of Swords King of Wands Queen of Wands The Tower Three of Wands Seven of Wands โอเค The Star Four of Swords ขอโทษค่ะ Four of Wands The Lover Strength และสุดท้าย Two of Wands โอเค ต้องบอกว่าเกณฑ์เรื่องของการเดินทางขึ้นมาค่อนข้างชัดมากนะคะ แล้วก็มีโอกาสสูงมากที่ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นคิดวางแผนที่จะทำอะไรเนี่ย ถ้าลงมือทำจริงจัง ตั้งใจทุ่มเท มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่เขาเตือนนิดนึงคือในเรื่องของการตัดสินใจบางอย่างจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็ว แล้วพอมันไม่ได้ดีอย่างที่คิดเนี่ย พวกคุณจะท้อและถอดใจได้เร็วเช่นกัน อันนี้ต้องระวังมากเป็นพิเศษนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวไม่ใช่ชาว คนเกิดวันอาทิตย์ในช่วงเดือนนี้เนี่ยคือเรื่องของความคิด ความคิด บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปโฟกัสกับเรื่องที่มันเคยพลาด เรื่องที่เราเคยทำผิด เรื่องที่มันเคยเป็นปัญหา จนกลายเป็นว่าพอเราจะหยิบจับทำอะไรปุ๊บเนี่ยเราตั้งความหวังไว้ก่อน ตั้งเป้าหมาย พอเราตั้งความหวังไว้ก่อนที่เราจะตั้งเป้าหมายปุ๊บ เมื่อมันไม่เป็นอย่างที่เราหวัง หมดหวังปุ๊บ ไม่อยากทำแล้วค่ะ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างพินาศได้เหมือนกัน ต้องระวังนะคะ ขึ้นเตือนมาชัดเจนมาก และที่สำคัญในเรื่องของอารมณ์ ลักษณะคำพูด การสื่อสาร ส่งผลกับคนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นคำพูดเชิงประชดประชันตัดพ้อหรือคำพูดแรงๆแรงแบบขยี้จี้ใจแบบให้คนฟังรู้สึกว่าเจ็บปวดที่สุดต้องระวังเช่นกันเพราะขึ้นมาเตือนเลยว่า อาจจะมีบางคำพูดของเราที่ทำร้ายความรู้สึกคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดจนกลายเป็นปัญหาบานปลายแล้วอาจจะต้องเลิกลากัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเลิกคบกันหรือเป็นแฟนก็ตามแม้แต่คนในครอบครัวอาจจะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงโดยเฉพาะกับคุณแม่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องงานกันก่อนเลยสำหรับคนที่ทำงานประจำในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์สูงมากที่เราจะตัดสินใจออกจากงานแบบปุบปับกระทันหันข้อแรกเลยเนี่ยอาจจะเกิดจากอารมณ์ภาวะอารมณ์ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนเราโดนบีบเราโดนกดดันเราโดนบีบเราโดนกดดันเหมือนโดนแกล้งนั่นแหละแล้วพยายามอดทนมากที่สุดแล้วหรือปัญหาที่เกิดขึ้นจากตัวงานโดยตรงของเราเราอาจจะจัดสรรได้แต่ว่ามันยังดีไม่พอสำหรับตัวเราเองแล้วเราแก้ปัญหาแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไม่ได้ทั้งๆที่จริงๆวันอาทิตย์เก่งมากในเรื่องนี้แต่กลายเป็นว่าช่วงเดือนนี้อาจจะมีเรื่องเครียดหลายเรื่องที่มันสะสมเนาะหรือเป็นภาวะของอารมณ์ภาวะที่เรามีความเครียดสะสมอะค่ะพอเราจะต้องแก้สถานการณ์จวนตัวปุ๊บมันเหมือนเราคิดไม่ออกหรือเราอาจจะแก้ปุ๊บแก้แล้วมันยิ่งแย่กว่าเดิมมันก็เลยยิ่งทำให้เราเครียดมันเหมือนคนลนอะพอเรายิ่งแก้ยิ่งแย่เราก็ยิ่งลนลนปุ๊บเราก็ยิ่งแก้มันไม่ได้ ต้องมีสติให้มากที่สุดเลยค่ะเพราะว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นเกิดจากความคิดและการตัดสินใจของเรามันเลยทำให้เราเกิดความเครียดสูงมากเพราะมันพลาดนะคะและไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะถูกไล่ออกแต่การโดนกดดันการโดนบีบจะทำให้คุณเลือกที่จะลาออกเองบางคนหาที่ใหม่ไว้ standby แล้วพอรู้สึกว่าท่าทางจะไม่ค่อยดีและการทำงานตรงนี้แต่บางคนยังไม่ได้หาอันนี้คือ no สน no care no ใส่ใจค่ะไปตายเอาดาบหน้าอย่างเดียว เพราะเรารู้สึกว่าอยู่ตรงนี้ต่อไม่ได้แล้วถ้าเราไม่โดนเขาไล่ออก ยังไงเขาก็ต้องบีบให้เราออกอยู่ดี ต้องบอกว่าจริงๆหัวหน้าเนี่ยเขาดูพยายามที่จะช่วยเราในหลายเรื่องเลยนะพยายามแก้พยายามแบบแนะนำพยายามอะไรที่เขาพอจะช่วยได้เขาคืออยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยมากเลยแต่บางอย่างอ่ะเขาไม่สามารถที่จะเข้ามาช่วยเราได้ 100% ค่ะคือ พูดตามตรงว่าหัวหน้าดีกับเรานะในระดับหนึ่งแต่ภาวะกดดันมันอาจจะมาจากสูงกว่าหัวหน้าที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สามารถผลักดันหรือช่วยเหลือเราได้อะเพราะว่าหัวหน้าที่อยู่ใกล้ตัวเราเขาแสดงออกชัดเจนเลยว่าเขาเป็นพวกเดียวกับเราหรือเราเนี่ยเป็นพวกของเขา มันก็เลยมีการ save กันเกิดขึ้นแต่บางอย่างอะที่มันเป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารกับผู้ใหญ่เบื้องสูงที่ทำให้เกิดปัญหาการสื่อสารกับลูกค้าก็ได้หรือแม้แต่ ปัญหาที่เกิดจากตัวงานที่เราผิดพลาด แล้วมันเหมือนเราพยายามแก้แล้วมันยิ่งแย่พวกเนี้ยมันทำให้เขาไม่สามารถที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยอะไรได้เลยแต่เขาพยายามที่จะ ยกข้อดียกสิ่งดีๆของคุณน่ะออกมาพูดแล้วแต่สุดท้ายคือมันก็ยังคงเป็นปัญหาเหมือนเดิมเหมือนทุกคนรู้สึกว่าอ้าวถ้าสมมติคุณมี คุณมีศักยภาพจริงอ่ะงั้นคุณแก้ปัญหาของตัวเองแล้วตอนนี้คือสภาพจิตใจเรามันไม่ได้จริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเลยคุณพังพินาศแน่นอนนะคะถ้าไม่ไหวออกเลยไม่เป็นไรแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังอยากทำงานตรงนี้อยู่เพราะว่าหัวหน้าดีกับเรามากเราก็ลองขอคำแนะนำของคนที่สามารถช่วยเหลือเราได้อย่างเช่นเขาถนัดในด้านนี้หรือเขาพอมีความรู้ด้านนี้ที่เราไม่มีเราไปขอคำแนะนำจากเขาได้เพราะว่าเขาก็จะให้ไกด์ไลน์แนวทางมาในบางส่วนซึ่งก็สามารถที่จะนำไปแก้ปัญหาได้ดีขึ้นในระดับหนึ่งดีกว่าแก้คนเดียวนะคะอาจจะไม่ได้ได้ 100% แต่ว่ามันก็สามารถที่จะช่วยให้ ผ่อนหนักเป็นเบาได้เนาะ ส่วนเพื่อนร่วมงาน 70% คือดีกับเรามากค่ะเพื่อนร่วมงานก็คือ รักเราเหมือนเพื่อนจริงๆคือไม่ใช่ว่าคิดร้ายคิดไม่ดีคนที่สร้างปัญหาหรือว่าคนที่บีบเรากดเราเนี่ยไม่ใช่เพื่อนร่วมงานและไม่ใช่หัวหน้าใกล้ตัวแต่น่าจะเป็นสูงกว่านั้นตำแหน่งสูงกว่านั้นตำแหน่งใหญ่กว่านั้น มันก็เลยทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะช่วยอะไรเราได้เลยแต่เขาก็ยังคงช่วยกันยืนยันแหละว่าเฮ้ยเราเก่งนะเราทำได้นะเราแบบจริงๆแล้วเรามีความสามารถนะอาจจะมีอุบัติเหตุบางอย่างหรือว่ามันเป็นปัญหาที่แบบเกิดจากข้อบกพร่องนะคือทุกคนพยายามยื่นมือเข้ามาช่วย ทุกคนเลยนะคะถือว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ย 70% ของเราดีมาก 30% ช่างมันค่ะตัดทิ้งไม่นับเป็นเพื่อนเนาะแค่คนที่ต้องทำงานร่วมกันเฉยๆเพื่อนดีมีเยอะมากมันอาจจะเป็นจุดนึงที่ทำให้คุณยังคงลังเลใจว่าควรจะออกดีไหมเพราะ น้อยมากที่เราจะได้เจอทั้งสังคมแบบเพื่อนร่วมงานดีแล้วหัวหน้าดีแต่ถามว่าหัวหน้าดีที่สุดไหมถ้าเทียบกันระหว่างเพื่อนกับหัวหน้าเสร็จรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานเราดีกว่าเพื่อนร่วมงานที่เราสนิทและนับเป็นเพื่อนจริงๆในที่ทำงานอ่ะเขาดีกว่าเยอะหัวหน้าคือจริงๆอ่ะเขามี power มากกว่านั้นที่เขาจะแบบยื่นมือเข้ามาช่วยอ่ะแต่เขารู้สึกว่า บางอย่างเราต้อง active เองด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าช่วยไม่ได้ 100% นะคะ ก็ดีตรงที่ไม่ทำร้ายแต่ว่าเขาสามารถช่วยได้มากกว่านั้นแต่เขาช่วยได้คือเขาเหมือนพยายามแค่นี้เนาะที่เหลือเราก็อาจจะต้องดิ้นรนเอาเอง ส่วนในกรณีที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวคุณออกแล้วจะดีไหมเสรู้สึกว่าถ้ามันเป็นปัญหาออกแล้วมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะคะออกแล้วจะไปเจองานที่ใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้หรือเปล่า อาจจะยังไม่ใช่ในเดือนแบบมกรานี้แต่ว่าเป็นเดือนถัดๆไปมีโอกาสที่จะได้เจอเร็วที่สุดก็น่าจะประมาณ 2-3 เดือนนะคะที่คุณจะได้เจองานที่ดีหรือเหมาะกับคุณแล้วก็ดีไม่ได้ต่างจากที่เดิมโดยเฉพาะเรื่องของสวัสดิการและฐานเงินเดือนเนาะทีนี้สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ต้องบอกว่าสิ่งที่พวกคุณทำอยู่ตอนนี้คือ เดือนนี้ไม่ว่าเดือนก่อนหน้าจะเป็นยังไงก็ตามนะเดือนนี้คืออู้ฟูมากเดือนนี้จะดีขึ้นการโปรโมทความ active การ present ของคุณดูคือมันดูน่าสนใจอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างแล้วมันก็เลยทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยแปลกดีแล้วเขาก็เลยให้ความสนใจในสิ่งนี้ซึ่งมันก็เลยทำให้ธุรกิจของเรากลับมาเฟื่องฟูได้ใหม่อาจจะไม่ได้ก้าวกระโดดนะคะสมมติมัน drop ลงไปแบบลดลงไปประมาณ 70% อย่างเงี้ย จะกลับมา 100% เหมือนเดิมคงจะยากหน่อยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงมันจะดีดขึ้นมาคือมันมีความก้าวกระโดดนั่นแปลว่าสมมติตอนนี้มันเหลืออยู่30เงินที่มันเคยได้มันลดลงไปตั้ง 70% อ่ะมันอาจจะดีดขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ60% นะคะดี เท่ากับว่าจากที่เราอยู่ 30 มันก็ดีดขึ้นมาอีกประมาณ 30% ได้ 20-30% ได้ก็ถือว่ากระโดดอยู่ ถ้าไม่กระโดดเลยก็จะอยู่แค่ 10% หรือ น้อยกว่านั้น 5% ประมาณนี้ แต่อันนี้ถือว่ากระโดดขึ้นมาจากความ create ของพวกคุณนะคะ ก็ถือว่าดีสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว เรื่องลูกน้องบริวารเนี่ยก็ต้องทำใจนิดนึงอาจจะมีการเปลี่ยน คนนั้นคนใหม่มาคนเก่าไปเนาะแต่มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นทีนี้เสกลัวเรื่องนึงก็คือเรื่องของการบริการหลังบ้าน หรือว่าถ้าคุณทำธุรกิจที่มีหน้าร้านอย่างเงี้ยเรื่องของการบริการอาจทำให้เกิดปัญหา คนจะรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมอะไรยังไงอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยประทับใจลูกน้องบริวารเราเท่าไหร่นะคะก็อาจจะต้องมีการอบรมในเรื่องนี้เคร่งนิดนึงเรื่องของการบริการลูกค้าไม่จำเป็นว่าลูกค้าจะต้องเป็นพระเจ้าแต่ว่าเราต้องใช้หลักของเหตุและผลต้องใจเย็นและมีสติให้มากที่สุดก็คือคุยกับเขาไม่ให้เขารู้สึกกดดันเกินไปเนาะเพราะว่าดูเหมือนเดือนนี้บริวารจะนำพาปัญหามาให้เรานะคะแต่ถ้าลำพังตัวเราเองธุรกิจของเราเองเราบริหารจัดการได้ดีแปลว่าช่วงนี้เราต้องลงพื้นที่บ่อยหน่อยสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนาะเราอาจจะต้องไป บริษัทบ่อยเข้าออฟฟิศบ่อยหรือว่าไปหน้าร้านบ่อยหน่อยเวียนไปก็ได้ถ้าเรามีหลายสาขาแต่ว่าต้องลงพื้นที่บ้างในสัปดาห์อย่างน้อยๆ1ครั้งก็ยังดีนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณทำธุรกิจออนไลน์เนาะคุณก็ไปบริษัทสักสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง พอเวลาที่มีคุณอยู่เขาจะทำอะไรแบบรอบคอบรัดกุมกันมากขึ้นมันเหมือนเป็นไฟบังคับแหละแต่ถ้าคุณปล่อยมือแล้วให้แบบให้เลขาดูหรือว่าให้หัวหน้าพวกเขาดูเนี่ยเสรู้สึกว่ามันก็ยังมีความเป็นเหมือน เป็น feel แบบ เขาทำงานร่วมกันเขาก็มีความผูกพันกันเนาะก็เหมือน feel เพื่อนอะมันก็อาจจะทำให้มีบกพร่องได้บางเรื่องนะคะแล้วก็จะกลายมาเป็นปัญหาของเราอีกทีนี้ในเรื่องของการเงินอ๋อขอโทษค่ะย้อนมานิดนึงสำหรับคนที่จะทำอะไรอย่างที่เสบอกเนาะในเรื่องของการจะวางแผนเริ่มต้นทำธุรกิจทำงานเสริมทำอาชีพเสริมเดือนนี้ดีมากดีมากจริงๆขอแค่คุณวางแผนจัดการเวลาของคุณให้ดีๆเท่านั้นเองถ้าคุณเซตระบบตัวเองได้ดีอะ สิ่งที่คุณจะทำในเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นงานเสริมงานใหม่ธุรกิจเสริมธุรกิจใหม่หรือว่าแบบจะเริ่มต้นธุรกิจถ้าศึกษาเรียนรู้มาอย่างดีแล้วเริ่มต้นลงมือทำเดือนนี้ถือว่าปังมากค่ะปังเกินคาดอย่างเช่นบางคนเริ่มต้นในเดือนแรกอาจจะยังไม่มีลูกค้าเลยแต่มีคนเข้ามาดูเฉยๆแต่คุณอาจจะมีฐานลูกค้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงเริ่มต้นที่ดีนะคะการเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ทีนี้เขายังไม่แนะนำให้ลงเป็นเงินก้อนใหญ่เพราะว่าในตำแหน่งของการเงินเนี่ยมันพูดชัดว่าการที่คุณจะเริ่มต้นถามว่าเริ่มได้ไหมเริ่มได้แต่อย่างที่บอกไปข้างต้นเลยว่าในเรื่องของสภาวะอารมณ์สภาวะของความเครียดเนี่ยมันสะสมในระดับหนึ่งแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณ ใจคุณอ่ะมันไม่ได้เข้มแข็งมากขนาดที่คุณพร้อมจะทำทุกอย่าง ทันทีมันจะกลายเป็นปัญหาของพวกคุณเหมือนกันเพราะตัวคุณเองจะไม่สามารถรับผิดชอบ หรือบางทีคุณอาจจะเทคุณอาจจะคว่ำคุณอาจจะทิ้งไปเลยก็ได้เพราะคุณรู้สึกว่าโอ๊ยก็ตอนนี้สภาพจิตใจฉันคือมันไม่ได้ไงมันแย่ไงอะไรประมาณนั้นนะคะก็จะเสียเงินศูนย์เปล่าเสียเงินฟรีอีกทีนี้เลยกลายเป็นปัญหาเนาะแต่ถ้าเป็นอาชีพเสริมอันนี้เสบอกตลอดแล้วเนาะ5อาชีพนะคะ VJ วาดรูปถ่ายรูปเขียนนิยาย นายหน้าในแพลตฟอร์มต่างๆอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถลงมือทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องลงทุนแค่จัดการเวลาให้ดีเท่านั้นก็พอเนาะทีนี้เรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้รายได้มาจากช่องทางใหม่ๆแต่ดูเหมือนว่ามันจะมาในลักษณะของ นามธรรมก่อนยังไม่ได้เป็นรูปธรรมเพราะว่าเหมือนพอคุณเพิ่งเริ่มต้นหรือคุณเริ่มทำอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันเห็นเม็ดเงินแล้วว่าเอ้ยคุณได้อย่างเช่น คุณทำนายหน้าสมมุตินายหน้ามันต้องได้100เหรียญก่อนแล้วมันถึงจะเบิกเงินได้คุณอาจจะได้มา50เหรียญอะไรเงี้ยคือมันเริ่มเห็นเป็นตัวเงินขึ้นมาแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่สามารถจับต้องเงินตรงนั้นได้ ไม่ได้ถูกโกงแน่นอนนะคะมันก็เริ่มเห็นเป็นเม็ดเงินเริ่มเห็น เห็นเป็นเงินเป็นทองแล้วแหละแต่ว่าแค่ยังไม่สามารถที่จะนำมาใช้ได้จริงอ่ะ ส่วน ปัญหาที่จะเกิดนะคะสิกังวลเรื่องหนึ่งคือ หลายคนน่ะอาจจะ มีปัญหาถ้าไม่เป็นเรื่องของคดีความนะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของคนภายในครอบครัวของเรารวมถึงตัวเราเองด้วย เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพขึ้นมาค่อนข้างชัดถ้า จะมีแน่นอนก็คือคุณแม่นะคะคุณแม่ขึ้นมาเด่นเลยว่า ถ้าจะมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบก็น่าจะไปรับผิดชอบคุณแม่เพราะว่าจะมีอาการป่วยแบบ จู่ๆมันลักษณะคล้ายๆเส้นเลือดแตกอะค่ะเส้นเลือดในสมองแตกมันจะลักษณะคล้ายๆนะคือจู่ๆก็กระทันหันเลยนะคะแล้วมันมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินเรื่องนี้กับอีกเรื่องก็คือเรื่องของการลงเงินแล้วคุณไม่สามารถบริหารตัวเองได้บริหารเวลาของตัวเองได้หรือไม่สามารถจัดการวางแผนได้มันก็เลยกลายเป็นว่าจมเงินอยู่ตรงนั้น ทีนี้ เรื่อง ของ รถ ยวดยานพาหนะสำหรับคนที่มีไม่ว่าจะเป็นมอไซค์หรือรถยนต์ก็ตามอันนี้ก็ขึ้นเตือนนิดนึงว่าอาจจะมีเกี่ยวกับพวกระบบน้ำ ยางนะคะลม พวกยางรถเช็คสภาพรถ จะได้ไม่ต้องเสียเยอะเนาะเพราะมันมีเกณฑ์ที่ยางไม่ซึมก็ยางอาจจะแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันกลายเป็นว่าอันนี้เสี่ยงเรื่องของอุบัติเหตุแต่มันไม่ได้มีเกณฑ์อุบัติเหตุใหญ่โตจนแบบ รุนแรงร้ายแรงกับเรานะแต่มันจะเป็นลักษณะของการเกิดอุบัติเหตุในขณะที่เราใช้อยู่อะแล้ว สำหรับคนเดินทางกลางคืนอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้ลำบากเลยกว่าจะทำอะไรสำเร็จเสร็จสิ้นก็ต้องรอตอนเช้าอีกวุ่นวายอีกเพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรก่อนจะไปไหนนะคะหรือในหนึ่งจริงๆอะถ้าเราใช้รถบ่อยใน6เดือนเนี่ยเราต้องตรวจสภาพรถและ1ครั้งแต่ถ้าคุณไม่ค่อยได้ใช้งานก็ปีละครั้ง เพราะบางทีเราไม่รู้ระบบภายในแต่ช่างเขารู้เพราะฉะนั้นเราไปให้เขาดูสักหน่อยก็ดีนะคะพวกลมเกี่ยวกับลมแล้วก็ระบบน้ำพวกหม้อน้ำอะไรอย่างเงี้ยหมดเลยน้ำมันเครื่องได้หมดนะคะก็จะมีเกณฑ์เสียเยอะ ถ้าเสียน้อยเสียยากเดี๋ยวเสียมากต้องเสียได้แหละทีนี้นะเรื่องของโชค โอ้ อะไรอะวันอาทิตย์ ตัดใจเลยค่ะ ตัดใจและตัดไฟแต่ต้นลมเพราะว่า โชคของคุณถ้าเป็นโชคของการเสี่ยงก่อนเนาะยังไม่เอาลาภลอยนะคะโชคจากการเสี่ยงคือการลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้น หวยหรือการพนันทุกรูปแบบเนี่ยเสรู้สึกว่ามาแบบปาฏิหาริย์แปลว่าคุณคาดเดาไม่ได้เลยแม้แต่หุ้นน่ะเคยคำนวณได้แต่เหมือนเดือนเนี้ยคำนวณไม่ได้เพราะรู้สึกว่าเล่นๆไปเหอะให้มันได้สักหน่อยเถอะเอาได้เฉยเลยแต่พอเราตั้งอกตั้งใจในการคำนวณต้องมาแน่ๆต้องมาแน่ๆไม่มาเลย หวยก็เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับมนุษย์เราเลยนะคือ เล่นโดยที่ไม่คาดหวัง ไม่มีทางบางทีเราซื้อลอตเตอรี่มาใบนึงจะบอกตัวเองว่าไม่ถูกรางวัลหรอกแกไม่มีทางถูกแล้วเราจะซื้อทำไมอ่ะใช่ป่ะ คือมันจะเป็นฟีลนี้ได้อย่างเดียวก็คือสงสารเขาช่วยเขา แล้วซื้อติดไว้ไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้เลขก็ไม่มีแต่เห็นเขาเหลือแล้วสงสารซื้อไว้ได้อันเนี้ยได้จริง แล้วก็ได้แบบปาฏิหาริย์จริงๆบางคนได้รางวัลที่4รางวัลที่5อย่างเงี้ยหรืออาจจะพีคๆหน่อยได้รางวัลที่2ก็สุดแล้วแต่นะคะบุญวาสนาแต่ช่วงต้นเดือนกับช่วงปลายเดือนมีโอกาสที่จะได้ แต่ต้องไม่คาดหวังยากสุด ถามว่า ถ้าจะได้แบบคาดหวังได้ก็คือข้อแรกมีคนเจ็บป่วยกระทันหันแล้วไปซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเขาเกี่ยวกับคนป่วยแต่ต้องเป็นคนในครอบครัวเท่านั้นนะคะเกี่ยวกับคนป่วยในครอบครัวซึ่งมันก็ดิ่งไปที่แม่อยู่แล้วอะก็เป็นเลขของผู้หญิง ทีนี้ข้อที่2ยานพาหนะของเรา ถ้ามันพังแบบเสียเลยอะคือต้องเข้าอู่ต้องเข้าศูนย์ต้องซ่อมอะจริงจังเลยอะอาจจะแบบอาทิตย์เดือนนึงแล้วเสียพอสมควรอันนี้คุณถึงจะได้แบบที่คุณไม่จำเป็นต้องคาดหวังเลยแต่คุณได้คืน มีแค่2อย่างนี้นะคะในการเสี่ยงโชค ส่วนหุ้นก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจอะเล่นน้อยๆเดือนนี้เล่นน้อยๆอย่าเล่นเยอะเนาะแล้วก็ในเรื่องของลาภลอยค่ะ ลาภลอยคือไม่ได้เสี่ยงแล้วได้มาเองเนี่ยเสรู้สึกว่าคุณจะได้ของฝากเป็นของชอบเป็นของที่เป็นของกินก็ได้แต่มันดูเหมือนไม่ได้เงินนะมันจะได้เป็นของกินเป็นของฝากของแบบของกระจุกกระจิกที่คุณชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนซื้อมาฝากเหมือน คนทางไกลอาจจะเป็นญาติก็ได้เป็นเพื่อนสนิทเราที่ไปอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดอะไรใดๆก็ตามแต่เนี่ยจะได้ตรงนี้มานะคะแล้วก็อีกอย่างนึงคือมุมมองความคิดไอเดียอย่างบางทีคุณไปเลื่อนฟีดอันนี้ไม่ได้มาแบบมีคนมอบให้แต่เหมือนคุณไปเลื่อนๆดูแล้วบังเอิญเห็นแล้วมันปิ๊งไอเดียขึ้นมาก็เลยอยากให้คุณก็เลยทำให้คุณอยากจะเริ่มต้นอะไรบางอย่างอันนี้เป็นไปได้เหมือนกันนะคะจะได้เป็นลักษณะของความรู้ที่จะประกอบอาชีพได้หรือไปเพิ่มเติมไป adapt ใช้กับอาชีพที่ประกอบอยู่ในตอนนี้เนาะ เรื่องของสุขภาพนะคะสำหรับตัวคุณเองด้วยความเครียดอ่ะมันก็จะมีอาการปวดหัว เหมือน เป็นความดันน่ะอ่อนเพลียรู้สึกเหมือนพักผ่อนไม่เพียงพอนี่ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบหัวใจอีกเลือดสูบฉีดไม่ดีความดันนี่มานำมากเลยอะความดันสูงบางคนมีภาวะความดันสูงความดันต่ำแล้วแต่คนนะคะแต่มาแน่นอนไม่ว่าจะสูงหรือต่ำก็ตามแต่ของเดือนนี้เหมือนสูงมากกว่าต่ำ เพราะว่า ดูเหมือนเหนื่อยหอบง่ายอะเรารู้สึกว่าใจมันเต้นเร็วเต้นรัวตลอดเวลา กินน้ำน้อยอีก พักผ่อนก็น้อยอีกภูมิคุ้มกันก็ตกอีกเนี่ยต้องระวังพวกแผลในปากแผลพุพองปวดกระบอกตา ใครที่มีภาวะแบบพวกภูมิแพ้อยู่แล้วเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วก็มีโอกาสเกิดขึ้นอีกไซนัสอีก ไมเกรนอีกนะคะแล้วก็ คอไอเจ็บคอระคายเคืองคอบางคนมีทอนซิลอักเสบ แล้ว อั้นกินน้ำน้อยเนาะอั้นฉี่ก็บ่อยอะระวังกระเพาะปัสสาวะอักเสบอีกนะคะทีนี้ไปเรื่องระบบขับถ่ายได้ด้วยเพราะว่ากินน้ำน้อย เรื่องของระบบขับถ่ายก็ไม่ค่อยดีท้องผูก เวลาจะถ่ายทีนึงก็เหมือนแบบมีแก๊สในกระเพาะเยอะอะมันจะแบบพรืดพราดพรืดตลอดเวลานะคะมันจะมีเหมือนแบบปวดท้องมนท้องปวดบิดมากเลยแต่ตดอย่างเดียวมันมีอาการท้องผูกระวังท้องผูกเรื้อรังนะคะ ส่วนอื่นก็จะเป็น หัวใจเสกกลัวเรื่องหัวใจกับกระดูกสันหลังระวังนิดนึงนะ ช่วงนี้ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองมีภาวะเหมือนออฟฟิศซินโดรมอะนั่งนานแล้วแบบนั่งเอียงนั่งเบี้ยวอะอันนี้มันจะลามไปที่กระดูกสันหลังได้นะคะแล้วมันจะปวดแป๊บจี๊ดหรือบางคนอะถ้าสะสมมานานมากๆแล้วคือเคยไปเอ็กซเรย์ไปตรวจมาแล้วแล้วก็มีปัญหาเรื่องกระดูกคดโค้งโก่งเบี้ยวอะไรพวกนี้อันนี้ต้องระวังนะคะมันมีโอกาสที่มันจะ แล้วแต่คนไม่ได้เป็นทุกคนนะต้องบอกก่อนว่าโรคที่พูดมาเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็น 100% นะคะถ้าปรับพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงได้อันนี้สำหรับคนที่มีภาวะมานานแล้ว มีโอกาสที่มันจะเคลื่อน ต้องระวังเพราะว่ามันมาแบบไม่ตั้งตัวบางทีคุณอาจจะเผลอ เดินไม่ระวังลื่นล้มกระแทกทีเนี้ยมันเอียงอยู่แล้วมันอาจจะกลึกไปเลยอย่างเงี้ยนึกออกปะ ก็ต้องระวังอุบัติเหตุเล็กกลายเป็นปัญหาใหญ่ของเรานะคะทำอะไรไม่สะดวกเลยทีนี้ไม่ได้ถึงขั้นพึกพาดเนาะไม่ได้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแต่ว่ามันจะเดินเหินลำบากในช่วงแรกอะกว่าจะรักษาเสร็จอะนึกออกปะมันเป็นอุปสรรคของพวกคุณแล้วก็คุณผู้หญิงระวังเรื่องประจำเดือนเคลื่อนประจำเดือนมาไม่ปกติหรือมีอาการปวดท้องประจำเดือนอย่างหนักก็เตรียมยาไว้ก่อนเลยนะคะแล้วก็ ไอ้ถุงน้ำร้อนอะสำคัญมาก นอกเหนือนั้นก็ไม่มีอะไรก็จะมีข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงบ้างเป็นบางวาระบางคนเดินเดินอยู่ ขาอ่อนขาเปลี้ยก็มีนะเล็กน้อยค่ะจะหนักๆก็คือโอ้โหเป็นจุดสำคัญเลยอย่างกระดูกสันหลังเนี่ยบางคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเพราะกระดูกสันหลังได้แล้วก็เรื่องของหัวใจระบบความดันระบบไหลเวียนโลหิตอะไขมันเสียมันเยอะแล้วเลือดก็ข้นอีกน้ำกินน้อยไงมันเลยกลายเป็นว่าตอนนี้แบบเหมือนคนเป็นโรคหัวใจอะบางทีก็เหนื่อยเหนื่อยอ่อนเพลียอ่อนเพลียอยากจะนอนอยากจะนั่นอยากจะนี่อยากจะอยู่เฉยๆตลอดเวลาเลยสัญญาณเตือนนะคะระวังเป็นโรคหัวใจ สะสมนานเกินไปมีโอกาสเป็นได้แต่ถ้าเพิ่งเริ่มเพิ่งแบบ 3-4 เดือนที่ผ่านมาหรือว่าพอมาทำงานแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีเวลาไม่อยากไปฉี่บ่อยอะก็เลยกินน้ำน้อย ก็ รีบเปลี่ยนแปลงซะก่อนที่มันจะเริ่มต้นขึ้นเนาะทีนี้ในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนที่โสดเนี่ยเดี๋ยวเสว่าเสจะทำคลิปความรักเจาะลึกแยกให้สำหรับคนที่เกิดวันทั้ง8เหมือนกันเนาะ ดูภาพรวมกันก่อนแล้วกันนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของความสัมพันธ์คนโสดเนี่ยคนโสด ไม่พร้อมจริงๆที่จะเปิดใจแต่มีคนเข้ามาแบบว่า เฮ้ยคนนี้ดูมีเสน่ห์จังเลยคนนี้ดูน่าสนใจจังเลยเขาก็จะพยายามจะเข้าหาพวกคุณนะเข้ามาจีบแต่คือถามว่าลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวไหมไม่เชิงลุกล้ำค่ะแต่ก็แสดงออกค่อนข้างชัดเจนว่าเอ้ยฉันรู้สึกกับเธอมากๆฉันชอบเธอมากๆฉันแบบอยากจะจีบเธอฉันอยากจะรู้จักเธออะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เรารู้สึกรำคาญใจแล้วคุณอาจจะสอกหน้ากลับไปเพราะว่าคุณจะมีการชักสีหน้ามีคำพูดที่แรงจนเขาแบบโอเคไม่ไปก็ได้ไม่ไปต่อก็ได้อะถอยก็ได้อะกลายเป็นแบบนั้นนะคะแต่ถามว่าทำให้คุณสบายใจมันโอเคไหมอะทุกอย่างก็สุดแล้วแต่ตัวเราถ้าเรารู้สึกสบายใจกับการที่ไม่ต้องมีคนมาเจาะแจ๊ะในช่วงนี้ก็โอเคก็ถือว่าดีเพราะว่าคนเข้ามามันไม่ได้ตรงสเปคอะ แล้วเข้ามาเหมือนเจาะแจ๊ะนิดนึงมันก็ทำให้คุณหงุดหงิดใจง่ายเนาะแล้วอีกอย่างมีเรื่องเครียดๆอยู่ไม่พร้อมก็ไม่ต้องเริ่มค่ะไม่พร้อมก็ไม่ต้องเปิดใจแต่ว่า เราอาจจะซอฟคำพูดคือปฏิเสธไปตามตรงไม่ต้องพูดแรงๆเนาะแบบ คุยไปตรงๆเลยว่าเราไม่ชอบพฤติกรรมเขาแล้วเราก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากจะมีแฟนเราอยากโฟกัสเรื่องงานมากกว่าอย่าเพิ่งพยายามเลยยิ่งพยายามจะยิ่งทำให้เรารู้สึกไม่ดีกับเขามากขึ้นก็พูดตามตรงมันจะได้ไม่ทำร้ายความรู้สึกเขาด้วยเนาะส่วนคนที่มีคู่นะคะ ต้องบอกเลยว่า มีปัญหาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์แน่นอนเหมือนระยะห่างมันเกิดขึ้นเราจะรู้สึกว่าเขาเหมือนห่างกับเราดูไม่ค่อยสนใจเขาก็รู้สึกเหมือนกันมันเกิดปัญหาในความสัมพันธ์เพราะว่าเรามีอะไรไม่ค่อยพูดอะต่างคนต่างไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเล่าแล้วยิ่งอาทิตย์อาทิตย์จะมีความแบบ เฮ้ยมันผ่านไปได้เฮ้ยฉันแก้ปัญหาได้เราก็เลยจะไปโฟกัสกับเรื่องที่มันเป็นปัญหาด้วยตัวเองเขาก็ไม่รู้สิว่ามันเกิดอะไรขึ้นจู่ๆเราก็ห่างจู่ๆเราก็เปลี่ยนจู่ๆเราก็แบบไปเหมือนไม่ค่อยมีเวลาให้เขาก็ไม่แปลกที่เขาจะคิดว่าเราให้ความสำคัญกับเขาน้อยลงเพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่นะคะคือการมีอะไรพูดกันทุกเรื่องอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าในความสัมพันธ์เนี่ยเราดำเนินความสัมพันธ์ด้วยกัน2คนถ้าคุณเลือกที่จะไม่พูดไม่บอกอะไรเลยอะ ความสัมพันธ์มันไม่สามารถไปต่อได้ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะแบบเปิดใจคุยเปิดใจเคลียร์กันเลยเสเชื่อว่าสถานการณ์จะดีกว่านี้แล้วไอ้เรื่องที่ต้องคิดมากเพิ่มเติมเนี่ยจะไม่มีแล้วเพราะว่าเขาก็จะไม่มาพูดแบบประชดตัดพ้อคุณทำให้คุณต้องมาเครียดเพิ่มเพราะเขารู้แล้วว่าคุณกำลังเจออะไรแต่การที่คุณไม่พูดไม่บอกบางทีเขาก็ไม่รู้เขาก็คิดว่าแบบเขาก็น้อยใจเนาะเรื่องของความรู้สึกมันห้ามกันไม่ได้อะค่ะถึงต่อให้เขาจะเข้าใจว่าคุณเป็นคนแบบนี้แต่บางทีอะมันเหมือน มันก็น้อยใจเหมือนกันนะมันก็รู้สึกเหมือนกันนะทำไมต้องห่างเหินขนาดนั้นเฮ้ยแล้วเราเป็นแฟนกันนะเฮ้ยแล้วเราคุยกันอยู่นะทำไมถึงทำเหมือนกับว่าเราเป็นคนอื่นเลยอะมันก็มีสิทธิ์ที่จะคิดกันได้เนาะเราก็ปรับเปลี่ยนตรงนี้ให้กันนิดนึงค่ะจะได้ไม่เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ด้วยแล้วก็สถานการณ์ในความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งคู่จะได้ดีมากกว่านี้ด้วยไม่ต้องถึงขั้นเลิกลากันหรือจบความสัมพันธ์กันไปเนาะโอเคเดี๋ยวเสจะขออนุญาตใช้แก้วนาคราชในการขอคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นิดนึงนะคะ เรื่องของความมั่นคง ในงานในสิ่งที่จะทำดีกว่าเรื่องของความมั่นคงกับสิ่งที่คุณคิดจะทำเนี่ยมีสูงมากเดือนนี้มีสูงมากๆจะเริ่มต้นอะไรใหม่ขออย่างนึงคือมีความพร้อมให้มากพอก่อนในเรื่องของความรู้สึกเพราะว่าอุปสรรคของพวกคุณเดือนนี้คือเรื่องของความรู้สึกความเซนซิทีฟความอ่อนไหวความเครียดความกังวลเรื่องอะไรก็ตามที่มากระทบกับความรู้สึกนั่นคือปัญหาของพวกคุณหรืออุปสรรคของพวกคุณถ้าคุณจัดการมันได้พยายามแบบโอเค จะ เราล้อมคอกก่อนวัวหายอย่างเช่นเรารู้สึกว่าโอเคเรารู้แล้วว่าเดือนนี้อาจจะมีปัญหากับแฟนเพิ่มซึ่งเรามีปัญหาเรื่องงานมาก่อนหน้านี้แหละงั้นมีอะไรเราเล่าให้แฟนฟังเลยจบ มันล้อมคอกก่อนจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันและถ้าสมมติเขางอแงขึ้นมาเราก็ยิงตรงนี้ไปได้ตามตรงเลยว่าเฮ้ยเธอเราเคยบอกเธอไปแล้วนะว่าเรากำลังมีปัญหาเรื่องงานอ่ะ เขาจะซอฟลงทันทีค่ะ ทุกอย่างมันจะเบาลงทันที เพราะฉะนั้นเราก็ล้อมคอกก่อนวัวหายแล้วในเรื่องที่เราจะทำเนี่ยขอความสม่ำเสมอเซตเวลาจัดเวลาให้ดีถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สภาพจิตใจของคุณมันคงที่มันปกติ มันจะมีความฮึกเหิมขึ้นมาทันทีแล้วจะโดดเด่นคือช่วงปลายเดือนปลายเดือนสตาร์ทได้ตั้งแต่วันที่ 21 นะคะ21เป็นต้นไปช่วงนั้นน่ะจะเริ่มค่อยๆดีแล้วมันจะคงที่เลยคือ วันที่27เป็นต้นไปอันนี้จะเริ่มแบบสภาวะอารมณ์สภาวะจิตใจคือคงที่แล้วก็ปลายเดือนปลายเดือนจริงๆเนาะก็อย่างน้อยๆก็ยังดีเข้าสู่ช่วงปลายเดือนแล้วที่คุณก็ยังสามารถที่จะจัดการกับปัญหาแล้วก็ จัดการ เวลา เขาเรียกอะไรเซตระบบเวลาในการใช้ชีวิตของพวกคุณได้ดีขึ้น ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเราเคลียร์กันแต่เนิ่นก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะแล้วก็ เรื่องของคนโสดถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้คุณก็แค่พูดตามตรงแค่นั้นมันจบเลยเขาจะไม่เล้าหรือมากเกินไปไม่ต้องให้คุณฟาดเขาอย่างรุนแรงนะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราจะต้องรับผิดชอบบางอย่างมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ จัดสรรปันส่วนให้ดีแค่นั้นก็พอค่ะเพราะว่าถ้าการที่คุณมีเงินสำรองการที่คุณจัดสรรเรื่องของการเงินดีๆเนี่ยคุณจะไม่ต้องมากังวล ไม่ต้องมาเครียดหรือไม่ต้องรู้สึกว่าโอ้โหเสียเงินก้อนนี้คือเศร้าหมองใจมากเราอาจจะรู้สึกว่าเงินมันหายไปแต่เรายังมีเงินหมุนเวียนอยู่นึกออกปะเพราะฉะนั้นปรับเรื่องของการใช้เงินทำพวกบัญชีไปเลยก็ได้ก็ดีทำพวกบัญชีรายรับรายจ่ายอะค่ะ เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องมาเขียนเองแล้วไอแอปพลิเคชันมันก็มีเราก็ใช้แอปก็ได้หรือบางคนมันจะมีแอปที่มันเป็นแบบบันทึกสลิปโดยที่ เราไม่ต้องมานั่งเขียนเองเราก็ใช้วิธีนั้นก็ได้มันก็ช่วยได้นะคะให้เรารู้ว่าเงินหายไปกับอะไรเราจัดการเราจ่ายไปกับอะไรบ้างแล้วก็แบ่งส่วนที่จะแยกเก็บไว้มันก็จะยิ่งช่วยให้เรามีเงินสำรองได้มากขึ้นจะได้ลดการเกิดปัญหาเนาะส่วนเรื่องของสุขภาพเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าเราใช้ร่างกายมากกว่าดูแลร่างกายมันก็จะมีบ้างที่ ร่างกายเราจะเสื่อมโทรมทรุดโทรมลงไปก็รีบดูแลหาเวลาดูแลตัวเองเพิ่มเติมสักหน่อยมันจะได้ไม่เป็นปัญหาบานปลายนะคะเสเป็นกำลังใจให้คนเกิดวันอาทิตย์ทุกคนเลยนะเสเชื่อว่า เรื่องต่างๆของพวกคุณจะดีขึ้นมากกว่านี้ปีนี้ปีใหม่แล้วเนาะเดือนนี้เป็นเดือนเริ่มต้นเดือนแรกของปีใหม่ก็ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์ประสบความสำเร็จก้าวหน้าสิ่งไหนที่เป็นปัญหาก็ขอให้ ก้าวข้ามผ่านมันไปได้แก้ไขมันได้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องของชีวิตเลยนะคะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ